น่าจะเป็นเพราะความต่อเนื่องไม่ได้ติดอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเท่าที่ควร ต้องยอมรับว่ามันก็มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บเข้ามาคั่นพอสมควร เพราะว่าช่วงที่ติดก็มีแล้วก็มีช่วงที่บาดเจ็บก็หายไป แล้วก็กลับมาติดอีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของผลงานของทีมชาติตอนนั้นด้วยที่เรามีโอกาสได้เล่นแล้วผลงานมันค่อนข้างไม่ไม่ดีอย่างนี้ดีกว่าครับแล้วก็ไม่ได้มีความสำเร็จที่เป็นชิ้นเป็นอันหมายถึงว่าในแง่ของถ้วยรางวัลหรือว่าเหรียญรางวัลอะไรเงี้ยครับส่วนตัวผมยังยังไม่เคยได้เหรียญทองกับทีมชาติไทย ต้องใช้คำว่าเสียดายมากกว่าครับเพราะว่าบอลอย่างซีเกมหรือว่าเอเชียนเกมเนี่ยพี่ไม่มีโอกาสเข้าร่วมเลยอะไรเงี้ยครับส่วน เอ เอฟ เอฟ ก็มีแต่ก็ไม่ได้เป็นแชมป์ไม่ได้คว้าแชมป์กับทีมชาติไทยเราก็อยากประสบความสำเร็จในนามทีมชาติถ้าโค้ชทีมชาติเขาเห็นว่าเราเหมาะสมกับทีมหรือว่าสามารถช่วยทีมได้ก็ก็ยินดีครับก็ไม่ได้ปิดโอกาสว่าเอาไม่ไม่อยากไปแล้วหรือว่าอายุเยอะแล้วไม่อยากเล่นทีมชาติแล้วเงี้ยก็คงไม่ใช่การที่เกิดอาการบาดเจ็บก็เพราะว่าเราทำงานหนักเราประสบความสำเร็จในลีกถ้าให้เราไปเลือกว่าเราเล่นไม่เต็มที่หรือว่าทำผลงานในลีกไม่เต็มที่เพื่อจะเซฟร่างกายเพื่อไปเล่นทีมชาติไหมผมก็ไม่คงไม่เลือกทำอย่างนั้น